สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านคะมาฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ 12 ถึง 18 พฤษภาคม ปี 2568 ดวงชะตาของท่านในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้จะบอกการงาน การเงินและความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ และจะบอกด้วยนะคะว่าท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีเกิดขึ้นหรือไม่ในรอบสัปดาห์นี้ ถ้าท่านกำลังรอคอยและคาดหวังสิ่งใดอยู่จะสมหวังไหม เรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก การงานของท่านในรอบสัปดาห์นี้ยังคงเป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยนะคะ เหนื่อยเพราะว่างานของท่านจะเพิ่มขึ้นนั่นก็หมายความว่าถ้าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านได้พูดคุยเจรจาอะไรก็ตามในเรื่องของการงานและกำลังรอคอยคำตอบในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะได้รับคำตอบนะคะได้รับข่าวที่ท่านกำลังรอคอย ถ้า ท่านนะคะตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะได้ลงมือทำมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานเข้ามาถ้าทำงานประจำก็จะได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำงานที่ท่านนั้นไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ทำเป็นโปรเจกต์ที่ท่านอยากทำแต่ไม่เคยคาดหวังแต่อยู่ๆผู้หลักผู้ใหญ่ก็ เห็นความเหมาะสมของท่านมอบหมายโปรเจกต์นั้นๆให้ท่านทำนะคะคือพูดได้ง่ายท่านจะได้ทำงานที่อยากทำ มีข่าวดีในเรื่องของการงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม อุปสรรคและปัญหาจะคลี่คลายนะคะปัญหาต่างๆที่เข้ามาก็จะแก้ไขได้แม้แต่ปัญหาที่คาราคาซังในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้ท่านก็จะแก้ไขได้ด้วยเช่นเดียวกันและต่อมานะคะ คำว่าใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาและชาวราศีเมษอย่างแน่นอนเป็นสัปดาห์ที่จะมีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะตัวท่านเองค่อนข้างที่จะมีความวิตกกังวลใจอยู่บ้าง แอบคิดมาก แอบคิดเยอะในเรื่องบางเรื่องเช่นเป็นห่วงใครบางคนมากจนเกินไปหรืองานเยอะกลัวทำงานไม่ทัน สิ่งที่ท่านกำลังวิตกกังวลใจอยู่นี้นะคะเป็นตัวอย่าง บางส่วนที่ยกมาให้ท่านนั้น ได้เข้าใจง่ายนั่นเองนะคะคือพูดง่ายๆสิ่งเหล่านี้ ถ้าท่านระมัดระวัง นะคะท่านจะมีทางแก้ทางออกกับปัญหา บางเรื่องก็ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องเป็นห่วงคนอื่น ปล่อยให้เขาได้เผชิญกับปัญหาที่เขานั้นกำลังเผชิญอยู่แล้วเขาจะมีทางแก้ทางออกของตัว ของเขาเองชาวลัคนาและชาวราศีเมษเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะสัปดาห์นี้ไม่ต้องคิดมากนะสิ่งที่ท่านกำลังแอบวิตกกังวลใจสุดท้ายแล้วนะคะจะมีทางแก้ทางออกให้ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ และที่สำคัญอย่าเอาแต่ใจตัวเองจะทำอะไรก็ตาม ให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าคิดเร็วทำเร็วและอย่าเชื่อใจคนมาก ระวังโดนแทงข้างหลัง ระวังโดนกลั่นแกล้ง ถ้าท่านทำอะไรก็ตามมีความละเอียดรอบคอบการทำงานก็ เช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงานมอบหมายงานให้ใครทำก็ให้ท่านทวงถามบ่อยๆนะคะให้ท่านนั้นเข้มงวดกับคนที่ร่วมงานกับท่านถ้าท่านเข้มงวดเขาก็ไม่สามารถทำอะไรท่านได้ อย่าเพิ่งไปเล่าอะไรให้ใครฟัง อย่าไประบายเรื่องราวที่ท่านไม่สบายใจให้คนอื่นฟังเขาจะนำไปบอกต่อเขาจะนำคำพูดของท่านไปขยับขยายส่งผลให้ท่านนั้นนะคะเสียหาย หรือคนเข้าใจผิดในตัวท่าน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จมีดวงได้ทำงานที่ไม่อยากทำแต่ก็ถือว่าท่านรับมือกับงานได้โดยภาพรวมการงานของท่านจะมีข่าวดีเข้ามาหากติดขัดมีปัญหาจะแก้ไขได้ และสิ่งที่ท่านคาดหวัง จะสำเร็จตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในรอบสัปดาห์นี้จะได้ลงมือทำท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่มีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษแต่ว่าจะมาจากความสามารถของท่านนะคะฉะนั้นคนที่ทำมาค้าขายท่านต้องขยันจัดโปรโมชั่นนิดนึงอย่าขายแบบเดิมๆถ้าท่านคิดว่า สิ่งใดก็ตามที่ลงมือทำแล้วลูกค้าจะสนใจเข้ามาซื้อสินค้ากับตัวท่านก็ให้ลงมือทำเลยแต่อย่าเอารัดเอาเปรียบลูกค้านะคะถ้าติดขัดมีปัญหาให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านไว้ใจ ท่านจะได้ คือพูดได้ง่ายท่านจะมีคนช่วยเหลือนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ ขอให้ท่านนั้นใจเย็นๆอย่าใจร้อนก็พอโดยภาพรวมการทำงานยังคงเป็นสัปดาห์ที่มีปัญหาแต่ท่านจะแก้ไขได้และจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ต่อมาในด้านของการเงินของท่านกันบ้างเป็นสัปดาห์ที่ท่านจะมีข่าวดีเรื่องการเงินด้วยเช่นเดียวกันมีโอกาสได้เงินพิเศษมีโอกาสได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงไม่คิดว่าจะได้กลับได้มานั่นก็หมายความว่า ท่านมีโอกาสได้เงินจากงานพิเศษได้เงินพิเศษจากงานประจำหากค้าขายก็มีโอกาสได้ผลกำไรดีในบางวันนะคะคือพูดได้ง่ายบางวันขายดียอดขายเพิ่มได้ลูกค้าใจดีช่วยอุดหนุนสินค้าอะไรประมาณนั้น และเหนือสิ่งอื่นใดถ้าท่านพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ มีโอกาสได้เงินจากตรงนี้ด้วยนะที่สำคัญ ท่านใดที่กำลังติดต่อกับชาวต่างชาติทำธุรกิจกับชาวต่างชาติหรือว่ากำลังพูดคุยเรื่องอะไรกับชาวต่างชาติท่านจะประสบความสำเร็จมีข่าวดีจากทางไกล ได้เงินจากทางไกลหรือว่าได้รับ บางข่าวบางอย่างจากทางไกลนะคะโดยภาพรวมเป็นข่าวดีนะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะคะยังคงเป็นสัปดาห์ที่ท่านการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะที่สำคัญท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มค้นพบช่องทาง คือท่านจะมีความคิดที่แปลกไม่เหมือนใคร ในการหาเงิน ถ้าติดขัดมีปัญหาก็จะมีทางแก้ทางออกแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะคะยังคงมีรายจ่ายที่ท่านอึดอัดไม่อยากจ่ายแต่ก็ต้องจำใจจ่ายจะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามาและเป็นรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงด้วยอาจจะหมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่นได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำงานหรือว่าจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหาบางอย่างเพื่อยุติปัญหานั่นเองนะคะมีรายจ่ายเพิ่ม เช่นหมดเงินไปกับการ เปย์คนในครอบครัวซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับบุตรหลานหมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางทำงานหมดเงินไปกับการพบปะผู้คนหรือว่าช่วยเหลือผู้คนแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าการเงินของท่านนะคะยังคงมีเงินให้หมุนมีเงินให้ใช้จ่ายแต่ให้ระมัดระวังการใช้จ่าย ในส่วนที่ไม่จำเป็นให้ระวังการช่วยเหลือคนอื่น และอย่าใจดีจนเกินไปนะคะระวังคนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินก็ขอให้ท่านนั้นคิดดูให้ดีๆนะคะว่าบุคคลคนนี้ท่านควรจะช่วยเหลือหรือไม่นั่นเองนะคะเพราะว่าบางท่านยังคงคือท่านจะ คิดมากเรื่องเงินเงินทองทองอยู่บ้างจะมีเหตุผลบางอย่างที่ท่านนั้นต้องเอาใจไปผูกพันเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะกลัวเงินไม่พอใช้หรือว่ากลัวค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรนั้น ท่านจะไม่มีเงินคือพูดง่ายๆกลัวไม่มีเงิน ใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็นแต่ว่าโดยภาพรวมขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจนะคะว่ารอบสัปดาห์นี้ท่านจะจัดการกับเรื่องราวต่างๆเรื่องการใช้จ่ายได้เสมอนะคะเป็นคนที่สมองไวความคิดลื่นไหลแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งเรื่องการงานและการเงิน ท่านจะผ่านพ้นไปได้ในรอบสัปดาห์นี้แต่แอบคิดเยอะแอบคิดมากอยู่นะบางครั้งไม่ได้คิดเรื่องของตัวเองด้วยคิดเรื่องคนอื่นฉะนั้นหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเป็นห่วงคนอื่นมากจนเกินไป มาที่ความรักของท่านกันบ้างสำหรับคนโสดสัปดาห์นี้บอกได้เลยว่าแต่งกับงานงานค่อนข้างที่จะเยอะส่งผลให้ท่านไม่ค่อยมีเวลาคิดเรื่องของความรัก สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ท่านนะคะค่อนข้างที่จะมีความสุขที่ได้อยู่กับคู่ครองคนรักมีโอกาสได้ไปนั่นมานี่ด้วยกันนะคะและที่สำคัญ บุตรหลานจะนำพลังบวกมาให้กับท่านโดยภาพรวมนะคะชาวราศีเมษเป็นสัปดาห์ที่ท่านยังคง มีความสุขนะคะสิ่งที่ท่านคิดอยู่มันก็เป็นเรื่องของคนอื่นทั้งสิ้นแอบกังวลใจเป็นห่วงคนอื่นมากจนเกินไปหรือว่ากลัวทำงานไม่ทันทั้งๆที่ตัวท่านเองนั้นรับมือกับงานต่างๆรับเรื่อง ราวกับคนรอบข้างได้ดีนะคะขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่าน ดวงดีนะคะมีแต่ข่าวดีเข้ามา กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขได้รับแต่สิ่งดีๆในรอบสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ